ผู้ลงมติ 152 ท่าน เห็นด้วย 130
ผ่านฉลุยแล้วค่ะสำหรับกฎหมายสมรสเท่าเทียม เราได้ใช้ทันรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งมติของสวเป็นมติเรียกได้ว่าขาดลอยเลยค่ะ มีการเห็นด้วยถึง 130 เสียง ไม่เห็นด้วยเพียง 4 เสียงเท่านั้นเอง แล้วก็งดออกเสียง 18 เสียงด้วยกันค่ะทำให้ไทยนะคะคุณผู้ชมคะขึ้นแท่นเป็นชาติแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ แล้วก็เป็นชาติที่ 3 ในเอเชียนะคะที่มีกฎหมายรับรองสิทธิสมรสเท่าเทียม ให้คนที่มีความหลากหลายทางเพศ มีสิทธิ์เท่ากับชายหญิงทั่วไปค่ะสำหรับเส้นทางกฎหมายฉบับนี้จะประกาศใช้วันไหนนานหรือเปล่า คาดการณ์ว่าจะมีการประกาศบังคับใช้กฎหมายภายใน 120 วันก็ราวๆประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือว่าเพศหลากหลาย สามารถที่จะเตรียมแจกการ์ดตัดชุดรอเลยค่ะ แน่นอนว่าเราจะได้มีการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ในปีนี้อย่างแน่นอน